ครับ ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะนะครับ เข้ามาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องกุญแจซอลมิวสิกนะครับ ก็หายไปเฮิงแด่ เพราะว่าโควิดเล่นงานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้อีมาแบ่งปันการไล่มืออันดับต้นๆนะครับ เอาแค่สามตัวโน้ตก็พอนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ อ้อ ขออนุญาตเว้าไทยกันแล้วกันเนาะ บางคนก็เป็นคนไทย เป็นคนภาคกลาง บางคนก็เป็นคนภาคใต้ บางทีก็ฟังบ่ฮู้เรื่อง แต่ก็อยากอีเรียนแคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเว้าไทยกันแล้วกันเนาะ มาอันดับแรกนะครับ เราไล่ก่อน ลากับมีนะครับ ลาฝั่งขวา ลูกที่ 4 หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝั่งขวานะครับ ลูกลานะครับ แล้วก็มาลูกมีฝั่งซ้าย ลูกที่ 4 เช่นเดียวกันนะครับ ไล่ไปก่อน ลา มี ลา มี ลา มี อาจจะเสริมอันนี้ไปด้วยนะครับ นิ้วโป้งลูกที่ 1 ขวานะครับ เวลาเป่า เขาเรียกว่าหยุดเสียง เสียงลานะครับ ทึดทือ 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 มันก็ไม่ใช่ว่าเป่าทึดทือ ทึดทือหรอกครับ มันหลุดลู่ หลุดลู่ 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 มันไม่ใช่เป่าแบบหยุดเสียงเลยนะครับ ถ้าหยุดเสียงมันจะดูแบบขาดตอนไปนะครับ ก็จะพูดหลุดลู่ หลุดลู่ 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 มือซ้ายเนี่ยจะค้างไว้ก็ได้นะครับ เมื่อคล่องแล้วนะครับ ก็เสริมโน้ตไปอีก ซอลลูกที่ 3 ขวานะครับ ลามีซอนมีลามีซอนมี ลามือขวา มี มือซ้ายซอนขวา แล้วก็มี ทำให้ตกเสียงมีให้ได้ลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมี เมื่อคล่องแล้ว นะครับ มันจะเป็นโน้ตเขาเรียกว่าโยนไปโยนมาโยนไปโยนมาโยนมาโยนไปนะครับลามีมีซอนมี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  อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับ เริ่มจากลามีลามีลามีนะครับ แบบที่สองก็คือ สับโน้ต นะครับ พร้อมกับตัดลมนะครับ หลุนตื้อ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 ไม่ใช่ตึดทื่อตึดทื่อมันจะเสียงมันจะขาดทันทีนะครับตึดตื้อตึดตื้อเนี่ยนะครับ ลามีลามีลามี อันที่สองคือลามีซอนมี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  อันที่สามคือ ลามีมีซอนมีลามีมีซอนมีลามีมีซอนมีแบบนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ